ไอ้นับสีและป้ากายีริก มาถึงปะปาดา สี่จ่าบาและซ้อมตอนก็กอดชายฮะพี่จ๋าเป็นยังไงจ๊ะ
พบแล้ว
ฮะ พบน้อง
จ้ะ
เป็นยังไง
น้องรักเวลานี้พี่รับปากกับน้องว่าจะ ออกตัวต่อสู้คดี
ฮะ พี่จะออกตัวต่อสู้คดี
จ้ะ ด่านนี้เสียแล้วเกิดในร่างหัวแล้วเกิดในร่าง เกิดในร่างไอ้ขุกไอ้ขุก
พวกกองเอาอะไรมาควักมั่งน้องเดี๋ยว
ไม่มี
อะไรอ่ะ ไม่เอานมกะลาเปล่าหมายมั้งอ่ะ
กะลาเปล่าเดี๋ยวจะโค้ยจะโค้ยที่กลางหน้ารานวันนั้น
พี่จะออกตัว
ออกตัวแต่พี่จะปล้นเป็นครั้งสุดท้าย
ฮะจะปล้น
จ้ะ เอาเตรียมตัว พวกเรา ให้นายนุ้ยอยู่กับเจ้าชบา เพื่อว่าชบามีท้องปวดท้องขึ้นมานายนุ้ยจะได้เป็นหมอตำแย
กูเป็นหม้อตำแย่กูตัดใจดื้อลูกว่าพุ่งโลก็จะได้ ตายแต่ปวงเพราะกูขี้คลาดนี่ ปล่อยตายกับกูปล่อยเลือดกันตึ้งก็เป็นลมดานนะ แต่ในเรื่องถ้ากูตายก่อน คนเกิดไม่ตันตายกูตายจะก่อน
ไปปล้นนั่นหรอไปปล้น ฮะปล้นเลยครับปล้น แล้วเกรียมปล้นผ้าตน ราเมียรักเบี้ยงไม้พัก มาถึงบ้านตานแท้ตี เสียงผู้คนล้นลามาในงานนี้ และทำพิธีวิวาห์ กับยวงทองหน้าใหญ่ ลูกไอ้เศรษฐีโพคายวีระมันจะแต่งงานกับนางแพทย์ยวงทอง จัดการปล้นคือเนี่ย ปล้นครับ แล้วข้าวของเงินทองเก็บยังให้เหลือครับ ปล้นปล้น เอายังไงเหลือเอาใหญ่เหลือนั่นแหละกวาดไปเกลี้ยงกวาดไปเกลี้ยง ใครสู้ยิงทิ้งใครสู้ยิงทิ้งยิงทิ้ง ครับ แล้วจะมาวุธยุทธภัณฑ์ในวันนั้น เสียงคนลามาและผู้คน ตั้งน้อยใหญ่ ยิ่งใจและมากมี พอได้เวลานี้ นักที่ก็พากาไม่และส่งข้าไปยังข้ามา แม่ปล้นไม่วันวีว่าผู้คน มา เอาบุกพวกเราไอ้เสือนาทีปล้นแล้ว ผู้คนก็อลหมาน กินยาน ไอ้พวกลงเต้านอนได้หมดพวกลงเต้านอน นอนนอนนอน นอนไม่ได้กับท่านไฟต่างเพมันเอากูยิง นอนแล้วกับเบอร์นอนแล้วกับเบอร์ยิงตาย โอ้ยโอ้ย โอ้ย นาทีปล้นแล้ว ตายคุณนาทีปล้นไปไหนอย่าเพิ่งไป เฮ้ยอย่า หยุดนะ แม่ผู้คนละต่างคนละมัน แม่แต่จ้าเราไปยอมพลิกลับดี คุณอย่าฆ่าผมครับร้องไห้เหรออ๋อนี่หรือเจ้าพ่อตำบลเดิมบางนางครวนน่ะ ฮะ พอรู้ตัวจะถูกฆ่าร้องไห้นี่หรือ ทำไมเองฆ่าคนอื่นไม่นึกว่าก็เสียดายชีวิตบ้างเล่า เอาเปรียบกันมากไปนะเพื่อน <laughs> คุณฆ่าพ่อผมก็คุ้มแล้วอ้าวแล้วมึงฆ่าแม่กูล่ะ ฆ่าพ่อกูล่ะ ฆ่าแม่ยายกูล่ะคุ้มไหม ออกจากตารางมึงยิงกูล่ะกูไม่ตายกับบุญแล้วน่ะ ทำไมที่บอกตัวเองจะถูกฆ่าก็ร้องไห้นี่หรือไอ้เสือ ยิ้มสิสร้างกรรมเอาไว้จะกลัวอะไรก็รับกรรมเรา
แหมมันร้อยกุมเลยตายออกมา โดกปอกเปื่อยพอดี น้ำจมต่ำมาตายออกมาร้อยกู จาดโดกโคลกพอลุดพอดี ไม่ไรใส่คว้าไอ้หน่วยอย่างนี้เตี๋ยแถวมัน อ๋อนี่ทุ่งปุยยัง ถุงปุ๋ยยัง เอาโดกใส่ถุงปุ๋ยนี้ ใส่ไปตักทุ่ง ไอ้โดกไอ้ โดกโครงวันนี้ใส่เปล่าเสื้อไปมั่งใส่เปล่าวางเกงไปมั่ง มากินไปเปล่า ร้อยกูแหละ แต่ผมบอกว่าแหละ แต่ว่าฮีบหลังแหลกอันนี้ฮีบหลังแหลกครับ เอาฮ่าฮ่าพอแห้งกันที่มันมัดคนหลักแหล่ฮ่าฮ่าคนละที ยุ่งแหละเอาลูก เอา
เอาไปลงจากบ้านไปไหนครับไปก็แล้วกันนะ
โถ่เอ้ย แม่มาน้ำย่อยถึกซักแล้วเดี๋ยวไหนโอเค ได้ไรไม่ได้ไรไม่รู้เลยผอมกูได้ทุ่งแล้วโดก ได้ชอบปุ๋ยหนึ่งแล้ว กินกันให้ตายแล้ว แม่ลืมผ้าน้ำจุ่มแต่มอเขี้ยวเดียวแต่องมัน
เอาหยุดตรงนี้อ่ะมึง ทำไมคุณจะยิงผมตรงนี้ล่ะครับเดี๋ยว อย่าเพิ่งร้อน ทำไมครับนี่ พี่นะให้พี่คุมไอ้ วีระเดชอยู่ที่นี่ ไหนพี่เท่งอ่ะครับครับเอารีบแล้วสิขมานยืดยาวชักช้า ไอ้ไรน่ะ
โดก
โถ่ไอ้
ฝ่ายคว้างกันหน่อยเดี๋ยวนี้ ต่ำเปื่อยดีนักแร ถ้าหยอดม่วงถ้าหยอดม่วง หนำจุ่มทำร้อยเลย
หยุดนะ แกทิ้งไว้ที่นี่ มาปล้นหาแดกถ้วย
ยังห่วงนะ มาห่วงโดกเขาแล้ว
ไปเตรียมตัวไปปล้นบ้านนี้
ตอนนั้นนี้
ครับ
ปล้นเหลา
ปล้น แต่ปล้นหานี้อย่าหยิบอะไรสักนิดนะ ยิงได้จะยิงขึ้นฟ้า อย่าให้ถูกคนถูกคนถือว่าทำผิดกฎ
จริงแต่ว่าอย่าทุกคน
นั่นแหละ
ข้องแล้วจากที่อย่าหยิบ
ไม่ใช่แตะแม่ต้อง
ครับ
มา
ตัวเล็กชอบลงกันนะ อย่าให้แม่มากกินเนี่ย แต่ถ้ากินถ้าแม่มากมากินเดี๋ยวยิ่งใช่ไหมอย่าว่า แม่มาที่ยุ่มจะปล่อยอดเมือเรือคนหลักซามาอยู่มันอย่าไม่กินข้าวสิหรอก หลักโดกเปื่อนหลักหม้อเปื่อนหลักซาหยัดแม่มาได้มาแล้ว เมื่อหลักซามากันดิเอาเด็ดเสียงมันนี่ ป้อมโมงเลี่ยมมาตัว เหลา อยากลั่งตรงชาเหนื่อย ข้าวหม้อแตกเหลือแต่บนเอาแม่มาไม่เอาไม่เอาแรงไม่เอา ตัวแรกกันนะ ไปอ่ะใช่ คุณ พี่เท่งครับ บ้านนี้ปล้นใครเอาเถอะนะปล้นกันแล้วกันนะ ใช่แล้ว แต่ใครไม่เอาข้องเอา นี่คำสั่งของหัวหน้าโทษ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 
และเสียงผู้คนอนลาบาน งานในย่านนี้ มากมายมีและยิ่งใจ จะพากายก็ไปหา ประกาศของทินยานวันวิวา พอได้ตาแล้วเสื้อนาที ไปตีข้ามัน
เสือนาทีปล้นแล้ว ยิงยิงยิง ยิงแบบพีระเลย สมบัติเมธานีเอา เสือนาทีปล้นแล้ว
เสือนาทีปล้น โอ้ยเสือนาทีปล้น ฮะ
หยุดเธอ
ไปรอยยังนังลงแทบ ลงแต่บ้านอนุติมนา ว่าเมตตากรุณาจัน เอาสิ่งอะไร ก็เอาไป มากองตีใจแบ่งปันแต่ตัวฉันก็รอง คุณอย่าแต่ต้องกาย กรุณาเถอะนะพระคุณจรใจดี เจ้าสมบัติเข้าของเอาเถอะแต่ขอร้องอย่าทำอะไรฉัน
เดี๋ยวอย่าร้องเคยหน้ากันสิจ๊ะ คุณ
ฮะ เสือนาที
ใช่เสือนาที คุณยวงครับ
ทำไมนะ
คุณอยากจะเจอสายชนไหม
สายชน
สายชน
อยู่ที่ไหนฉันพยายามสืบก็อยู่ เมื่อฉันกลับไปจากนอกก็ไม่รู้ข่าวสายชน
เวลานี้สายชนเป็นผู้กอง
เฮ้อผู้กอง ที่ไหน
ที่อำเภอเดิมบางนางบวชนี่แหละ
สายชนเป็นผู้กองแล้วเหรอ
เป็นผู้กองแล้วครับ คุณอยากจะพบสายชนไหมครับ
จริงหรือเล่นเนี่ย
จริงครับ เสือนาทีไม่เคยโกหกกับคนเลยครับ
สายชนเป็นผู้กองอยู่ที่นี่
ครับ คุณอยากจะไปเจอผู้กองไหม
เฮ้ออยากไป
อยากไปหาผู้กอง
อยากไปหาผู้กอง
ถ้าอยากไปหาผู้กองตามผมมาสิครับ
จริงนะ
จริงครับ
แน่นะ
แน่สิ
ไปก็ไป
มา ไปไหมดอก ไปไหม ไปค่ะ ไปหน่องนะค่ะ แต่ว่าน้องเดินไม่ไหวค่ะไม่เผือต้องเดินมารอก็เลย แล้วไปกับไรอะค่ะขึ้นบนบ้าผีเลย เชิญน้องเชิญ เชิญขึ้นรถเก๋งผีน้อง พี่เอารอดเลยค่ะ หัวไร ขึ้นนะน้อง โทษพี่นะไม่ต้องโทษอะโยนกันไปตะ อะไรอย่างนี้ครับมันเลยมันหัว ใส่อย่างกับคอยแรงกัน ขึ้นนะไปก่อน โทษพี่นะเอา โอ้ย แม่โอ้ยแม่ ยางแบนเลยที่อันไหนโอ้มัน เอ้ย หยกไม่รอด ไม่รอดรอดรอด ถ้าไม่รอดกันลงอ่ะ อย่าลงรอดรอด แม่โอ้ยแม่ แม่ชอบซ่านสองหน่วยเลยโอ้มัน แม่โอ้ยแม่ไอ้โอ้ย ไม่รอดเลยครับรอดรอดรอด ตามผมมา
คุณยวง คุณยวงช่วยผมครับ คุณยวง ช่วยผมครับ มันจะฆ่าผม คุณยวงขอร้องว่าอย่าฆ่าผมเลยครับ ฆ่าจะได้นั้นได้ดี แล้วคุณไม่เสียดายคู่มั่นของคุณเหรอใครบอกว่าฉันรักคุณเหรอ ฉันเกลียดคุณ คุณสร้างแต่ความชั่ว
<laughs> ใช่ครับ คุณยวง เขาสร้างแต่ความชั่ว บัดนี้ กูจะตอบสนองมึงแล้ว
ฮะ ทำไม
อ๋อ <laughs> อย่าตกใจ กูยิงมึงวันเนี้ย
ฮะยิงผม
ใช่
ผมขอร้องคุณยวงอย่าให้ฆ่าผม ถึงคุณยวงจะไม่เอาผมกับผมไม่เอาคุณยวงแต่คุณยวงอย่าให้ฆ่าผม ฉันไม่มีหนทางที่จะขอร้อง เพราะคุณได้ทำชั่วมากแล้ว คุณรับกรรมรับบาปเสียบางที คุณวีระ เพราะคุณสร้างกรรมมามากแล้วใช่ไหม
นี่ ไอ้ วีระ นัดนี้ กูจะยิงที่มึงโกงนากูเนี่ยนัดนี้
โอ้ย
<laughs>
คุณอย่าทำผมผมกลัว อย่าให้ผมตาย
อ๋อร้องไห้เหรอ <laughs> เวลามึงฆ่าคนอื่นทำไมไม่นึกบ้างว่าเขาเสียดายชีวิตไปอย่างมึงเหรอ ฮะ นัดนี้กูยิง เพื่อชีวิตแม่ โอ้ย
โอ้ย คุณ สงสารผมนะครับ อย่าฆ่าผม
ร้องไห้ <laughs> นี่หรือจะพ่อเดิมบนเดิมบางนางควร หนึ่งในทองอูฮะ นัดนี้ กูยิงที่มึงเผาบ้าน โอ้ย นัดนี้ กูยิงที่มึงฆ่าพ่อ
เอ้ย อุ้ย คุณอย่าทำผม
<laughs> โอ้รู้จักตายเหมือนกันนะ อ้าวนัดนี้ กูจะยิง ฆ่าชีวิตแม่ยายมึงฆ่าแม่ยายกู
เอ้ย อุ้ย อุ้ย คุณสาย ช่วยวอนผม คุณสาย
<laughs> ไอ้วีระ นัดนี้กูจะยิงเพื่อเกียรติเมียรัก ที่มึงพาไปทำกับเมียรักของกู แม่ศรีชบา ดวงใจของข้า เองทำปุยำปุยีนัดนี้ยิงให้เมีย
โอ้ย อุ้ย
<laughs> นัดนี้ ยิงเพื่อเกียรติ สกุลวีรชัย ของไอ้เสือนาที จบกันที <laughs> ตายแล้ว
ตายไปแล้ว
ดี ตายเป็นผีเฝ้าทุ่ง ว่าเรือลง
ลงทักเดียวตักดี พี่
ถอย
ลงทักเดียว
มาหยอกมาขึ้นต่อเดียว
ลงทักเดียวนี่กะ
แต่ลง แบกสนวันปลังบอลทึก
ลงทักเดียวนี่กะ
อย่าลง
ลงทักเดียวนี่กะลงทักเดียวนี่กะ
อย่าลงไอ้ เจ็บไม่ เจ็บไม่หมด เดี๋ยวช่วยกูชาติ น่ะไม่บอกว่าจะปุ่งเหี่ยว
ไม่ฉันบอกเลยฉันลง
เหี่ยวช่วยชาติ ลงไปซักลงไปซักซักจากในคลองซักในคลองโอ้ ซักเหี่ยวเมียเทียนโอ้ จัดแม่มาเป่าตูปลายค่อยแล้วว่า นายหลวงเทียนว่า
เอาเลยพี่นะ พี่กลับไปบอกเจ้าชบาเถอะนะ ว่าฉันไปต่อสู้คดีแล้วออกตัวเธอเลย ไปเรียนน้องชบาให้ทราบ ว่าเธอจะทำอย่างไรก็แล้วแต่แต่ฉันจะออกต่อสู้คดี
ครับ เชิญครับ
ผมลาแล้ว
เชิญ ไปโรงพัก
ค่ะไปเจอกับผู้กอง
พบผู้กองสายชน
ค่ะ แล้วนาทีและพานารีแม่สามิงสาว นารี งาไปที่โรงพักว่าความรักความกองน้องนักนะ และเสื้อนาที ในตอนนี้จะยอมทิ้งแม่ซี่จะมา
ไอ้โจรามารายอัน มาซาครัน มาวิซาจะช้ำใจ พอรู้เรื่องทราบแล้วตัวละ แม่บุญนัก เตรียมปืนบ้าหรือเปล่าไซ มาข้าวมาคาตอง และเพราะมางมองใจ แม่ยอดใหญ่มาหน้าบนจะไปปล้นสามีปล้นกลับ
อ๋อคุณจะไปปล้น เสือนาทีกลับเหรอครับ
แค่ปล้นกลับเอาไปปล้นโรงพักกันเนาะแค่ ได้เรื่องเถียน ไปปล้นโรงพัก จะไปปล้นโรงพัก เตรียมตัวพวกเรา ไปปล้นเดี๋ยวนี้ แย่งชิงที่กลับมาไงได้จะไม่ยอมไม่ออกตัวเด็ดขาด ตายซะดีกว่าที่ยอมติดตาราง
ครับ
เตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์เดี๋ยวนี้
ครับ
เลิกเตรียมอาวุธยุทธภัณฑ์ แม่แจ่มจันจะไปชิงพัวละ แม่บุญนัก นำเสาและโจราไปหน้าบ้าน เตรียมลูกกระสุนดินดำและงำกำปากาจรรีบร้อนหน้ามน เพื่อไปปล้นเอาสามี เอาสามี
รุ่งอรุณเลยครับท่านผู้ชม ผมจะรีบเก็บดับเข้าของเดินทางไปตอนเช้า ผิดพลาดประการใดโปรดให้อภัยด้วยนะ จนกว่าที่เราจะพบกันใหม่ ที่วัดห้วยทราย เดือน 10ขึ้น 5 ค่ำครับ พ่อแม่พี่น้องสนใจก็ตรงไปที่วัดห้วยทรายนะ เดือน 10ขึ้น 5 ค่ำ เราจะมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีก เดือน 10ขึ้น 5 ค่ำที่ ว่าป่าบอนบนนะ ป่าบอนบน สุขสดชื่นเป็นของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอรุณสวัสดิ์จากเราชาวคณะผู้เสนอภาพในนิยายจอมโจรจำเป็นครับท่านสวัสดี